บ้านช่างปี่เป็นชุมชนเก่าแก่ของอำเภอศีขรภูมิ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญคือปราสาทช่างปี่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด รวมทั้งเตาเผาหม้อดินโบราณที่ยืนยันได้ว่าชุมชนแห่งนี้มีการปั้นหม้อดินมาตั้งแต่อดีต คำว่าช่างปี่เป็นชื่อช่างหม้อดินโบราณและใช้เป็นชื่อของหมู่บ้านนี้จนถึงปัจจุบัน ชาวบ้านช่างปี่ส่วนใหญ่สืบเชื้อสายชาติพันธุ์เขมรจึงมีการผสมผสานวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตแบบไทยเขมรจนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ใช้ภาษาเขมรสุรินทร์อาหารพื้นถิ่นยังเป็นสูตรเขมรโบราณ เสน่ห์ของชุมชนแห่งนี้ก็คือมีการใช้หม้อดินในชีวิตประจำวัน ถ้ามาที่บ้านช่างปี่ต้องไม่พลาดที่จะลิ้มลองอาหารที่ปรุงและเสิร์ฟในหม้อดินเผา กินกับข้าวหอมมะลิอินทรีย์และข้าวหอมมะลินิล เพราะที่นี่เป็นแหล่งผลิตข้าวอินทรีย์และข้าวหอมมะลินิลที่ผ่านการรับรองมาตรฐานจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ชาวบ้านช่างปี่ต้องการพัฒนาหมู่บ้านให้เป็นชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมโดยมีสโลแกนว่าต้องมนเชียงเปย ทุกคนช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมให้เป็นระเบียบสวยงาม ค้นหาของดีในชุมชนพัฒนาคุณภาพรูปแบบเรียงร้อยเรื่องราวให้น่าสนใจเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า จัดโปรแกรมท่องเที่ยวให้ผู้ที่สนใจได้เรียนรู้เข้าใจเรื่องราวประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างชัดเจนครบถ้วนจากนักเล่าเรื่องชุมชน จัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกที่พักให้กับนักท่องเที่ยวเพื่อให้มีเวลาซึมซับมนต์เสน่ห์ของชุมชนได้อย่างลึกซึ้ง เป็นการสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับชุมชน และที่สำคัญทุกคนล้วนเป็นเจ้าบ้านที่ดีพร้อมดูแลต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยรอยยิ้มและมิตรภาพ โครงการท่องเที่ยวชุมชน OTOP นวัตวิถีทำให้ชาวบ้านช่างปี่เกิดความรักความสามัคคีหล่อหลอมหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อผลักดันให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพในชุมชน เกิดการพัฒนาสินค้าและบริการให้โดดเด่นเป็นสินค้า OTOP ของชุมชนชุมชนสามารถบริหารจัดการตนเองได้อย่างเข้มแข็ง นำไปสู่การเป็นสังคมที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน